สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะใช้งานตอนเดียวมาฝากนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆเลยครับ ลองชมเช็คดูนะครับกับ Mitsubishi Strada นะครับ เป็น สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมโรงงานเนียนๆเลยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ซื้อไปใช้งานไม่ต้องเก็บอะไรแล้วครับ ใช้งานได้ทันทีครับ โทรเจรจาได้เลยครับ รถอยู่ที่จตุจักรกทมนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ คันนี้เรียกว่าสภาพสมบูรณ์มือเดียวป้ายแดงสวยๆนะครับ ทะเบียนนี้เขาให้ไปเลยนะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ ชมเช็คดูได้นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ แอร์เย็น เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ยางดอกลึกกระบะลอนพร้อมครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ คันนี้ใช้งานได้ทันทีครับ รถสวยสภาพดีคัดพิเศษนำมาฝากนะครับ สำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหากระบะนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ชมเช็คดูได้ครับ จะสวยถูกใจเอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดา รถกระบะเป็นรถที่ทำเงินทำงานครับ ฉะนั้นใครที่กำลังหารถใช้งานทำเงินนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ดูห้องเครื่องเนียนมากๆนะครับ ชมเช็คตรวจสอบดูได้ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คันนี้ระบบแอร์ไฟทุกจุดใช้งานได้ครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคัน ริ้วรอยนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เอาไปทำเงินทำงานได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานครับ ภายในสะอาดกว้างขวางนะครับเอาไปใช้งานแบบนี้ถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับ ลองชมนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถอยู่ที่จตุจักรกทมนะครับ ถ้าท่านกำลังหากระบะใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสะอาดเอาไปทำเงินนะครับ คันนี้ถูกใจหรือไม่ดูช่วงล่างนะครับ สวยๆแบบนี้หาเอาไปใช้งานลองชมเช็คดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ รถเช็คและคัดมาแล้วนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คเอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจ จะได้ใช้รถได้อย่างมีความสุขนะครับ รถสวยคัดพิเศษนำมาฝากครับ